กับคลิป rank อีกเช่นเคย <laughs> ครั้งนี้เป็น rank ที่เราโซโล่ไปเลยครับ โดยที่ไม่ได้ call ไมค์กับใครเลย มาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ <laughs> ทุกคนก็ต้องรู้แล้วว่าต้องรอดเพราะว่า <laughs> อะไรคลิปก็ไม่เคยมีคลิปไหนที่ไม่เอาแมตช์ที่แพ้มาลงหรอก <laughs> ไม่รู้ครับแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แมตช์นี้ไม่รู้ครับ เราดูเน็ตครับ เน็ตช้ามากครับ <laughs> กระจกเลยแตกช้า ขออภัยครับที่หายไปหลายวันนะครับ เรามาดูกันที่ควีนครับ ผมไม่ได้เล่นบัตรควีนนะ <laughs> มัน ping นะอันนี้มัน ping โอเค เรามาดูที่ Magician กันหน่อยครับ ตรงนี้ มีตำแหน่งเนาะ แล้ว Magician ครับเลือกที่จะปั่นอยู่ครับ ปั่นกันอยู่บริเวณ ทางด้านของ ปั่นเล็กกันนะครับ แล้วมาดูที่ทางด้านของบัสเซอรี่ครับ ปั่นทางด้านของไม้สองแผ่นครับ เรามาดูทางด้านของ นะโบราณวัตถุกันหน่อยครับ ก็จะตีไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ครับว่ายังไงครับปัตฟาดไปอีกหนึ่งทีแล้วจะข้ามเหมือนเดิมครับ ก็จะ แล้วก็ข้ามอีกแล้วครับ แล้วก็วางกระจกมืดไปหนึ่งทีครับแมรี่ บัดนี้คุณของเราครับ แล้วก็ตีคืนไปตรงนี้จะข้ามได้หรือเปล่าข้ามช้านิดนึงครับตรงนี้ โอ้แล้วตีไม่ทันโอ้โหบอกเลยว่าวิ่งเข้ามาเรียบร้อยครับโอ้โห บอกเลยว่าตั้งเป็นคนแรกแน่ๆครับพระของนักโบราณวัตถุนะครับ นางลงไปครับดูที่เอ็กซ์พลเลอร์กันหน่อยครับ ปั่นบริเวณ แถวแถวบังเกอร์กันอยู่นะครับและใส่ทางด้านของ สายฟ้าเข้ามาครับตรงนี้ เราจะไปดูที่ Magician กันหน่อยครับปั่นจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้ว Mercenary ครับว่ายังไงครับโดนโซนเครื่องไปจังหวะนี้ครับต้องรีบเข้าช่วยทันทีครับ แล้วมีปอกแขนอยู่สามอันจะใช้เลยหรือเปล่าครับตรงนี้แล้วก็แดดเข้าไปครับตีไม่ถึงแล้วก็แมรี่ บัดดีควีนจะเอาอย่างไงตีไปวุดตีว่าวกันไปครับตรงนี้ตีกันวุดว่าวอยู่เลยครับ แล้วก็ดึงกันมาตรงนี้ตีโดนเก้าอี้นะครับแล้วก็ตัดสินใจดึงขึ้นมาครับ Mercenary ไล่บล็อกไล่ back กันอยู่ครับ โดนได้ไม่โดนครับตรงนี้แต่จะตีโดนทางด้านของ บัดดี้ควีนกันอยู่ครับตรงนี้ Mercenary พยายามบล็อกใครหรือจะฆ่าเพื่อนกันแน่ครับ คุณจะบล็อกใครคุณจะฆ่าเพื่อนครับแล้วจะโดนหนึ่งแผลตรงนี้ไกลๆครับหนึ่งแผลไป ในร่างของดูครับไปเช็คกันหน่อยครับปั่นเสร็จที่เรียบร้อยครับสองเครื่องนะครับ เอ็กพอลเลอร์ว่ายังไงครับ เหมือนหาเครื่องกันอยู่ครับจะไปปั่นนะครับ ไปดูอ๋อข้างหน้าของ ไอ้ นักโบราณวัตถุครับ บินกลับคฤหาสน์เป็นคนแรกเลย Magician มาฮิวกันด้วยครับตกเรมเซอรี่ครับ ฮิวกันไปครับแล้ว Wanted Order ใช้ที่ Mercenary นะครับ แล้วบัดดี้ควีนว่ายังไงครับจะวางเลือกที่วางกระจกหรือเปล่าครับ เหมือนจะยังไม่วางนะครับ แล้วตรงนี้แยกย้ายกันไปแล้วทางไม่เชื่อก็อยู่ครับบอกเลยว่าผมจุกโหดที่สุดในประเทศไทยละมา เอาทางด้านของ อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ เอาไม้นะไปกดกันไปครับตรงนี้เราไปใส่หน้าเต็มๆเลยครับบัดดี้ควีน <laughs> อิลูชาร์ใช่อิลูเชียนไม่ใช่อิลูชาร์ วิ่งกันมาเหมือนจะปิงๆนะครับทางด้านของเมจิเชียนก็ไม่ใช่อุปสรรคครับทางด้านของเมจิเชียนครับ ก็จุกได้อยู่ดีครับ แต่ตรงนี้เครื่องเอ็กซ์โพลเลอร์เสร็จที่เรียบร้อยครับ บัดดีควีนวางกระจกมาไกลๆตรงนี้หาเงาไม่เจอครับ เหมือนว่าจะสลับร่างเงาหรือเปล่าสลับร่างเงาจะมาโซนเครื่องกันหน่อยครับ เมจิกเชียนครับเลือกที่จะมาปั่นนะครับ แล้วตรงนี้เกมมันจะตึงหรือเปล่าครับ ในเครื่องสุดท้ายนะครับ แล้วไล่กันอยู่บริเวณตรงนี้ครับทางด้านเมจิกเชียนต้องฉีกออกไปครับ แล้วตีโดนเงาไปหนึ่งทีนะครับ แล้วจะกลับมาปั่นอีกสัก 1% แล้วจะงอยาวๆมาตรงนี้แล้วไม่โดนครับ แล้วจะวาง Mirror Image ไปหนึ่งจะโดนหรือเปล่าจะไม่โดนนะครับใช้อิโรเชียนไปหนึ่งครับ ตรงเดว่ายังไงครับอิโรเชียนหมดเป็นที่เรียบร้อยมากไปจีเชียนโดนตีกันเล็กน้อยครับ ตียังไม่ถูกครับตรงนี้ติดกันโยนต้องเรียบร้อยครับโอ้โหทางด้านของเมจิกเชียนทำดีพอสมควรครับอับไม้เซนต้าบริควีนไปเลยครับ แล้วตรงนี้จะว่ายังไงครับเดินตรงกันมาครับ แล้วเหมือนจะไม่เห็นนะครับ รีโซนเครื่องกันแน่ครับดิควีน บัดดีควีนโซนเครื่องกันมาครับตรงนี้ แล้ววางวิดีโออีเบสโรเทชันกันมาตรงนี้ครับ สับล่างเงาหรือเปล่าครับ แล้วตรงนี้ว่าจะใครเป็นจิงเชียน จะโดนหรือเปล่าโดนไปโอ้โหโดนไปเรียบร้อยครับแต่ไม่โดนพัมไม้นะครับ โอ้โหแล้วบิงติดโอ้โหบัตรดิควีนเลย แล้วตรงนี้โดนแน่ๆครับ และเปลี่ยนเป็นทาง skill teleport กันนะครับ สลับตาเงากันมาหยิบใบจิงเชียนขึ้นมาครับ จะไปนั่งที่เก้าอี้จะลวดเป็น phase ที่หนึ่งครับ แล้ว Mercenary ครับจะเข้าช่วยได้ทันทีครับ Explorer ครับต้องตัดสินใจไปปั่นแล้วนะครับ ถ้าไม่ปั่นจะเสียเวลาเอาได้ครับ แต่ตรงเดครับเหมือน phase มันช้านิดนึงครับเพราะอาการของเมจิเชียนเอา perk อันนั้นมาเลยครับเอา perk เลือดไหลช้าไป และโดนเก้าอี้จรวดไปหนึ่งทีครับ Explorer ครับพยายามจะยื้อเครื่องให้ได้ครับ จะปั่นให้ได้ปั่นให้โดนครับ Magician ครับวิ่งมาตรงนี้ครับปิงปิงเล็กน้อย แล้วเหมือน Mercenary ครับจะเลือกที่ไปปั่นต้นต่อครับ แต่ต้องตีไม่ถูกครับยังตีไม่โดน ตรงนี้เข้ามาตรงนี้ครับยังไม่โดนแดดปกแขนไปหนึ่งครับ แล้วกลับมาดูทางด้าน Magician กันหน่อยครับ เหมือนจะเข้าเครื่องครับ Magician บอกเลยไม่อิ่มหนำสำราญครับอยากโอ้โหไอ้เหี้ยปั่นต่อครับและตรงนี้มีสปินยาวๆสปินกันไป เราจะเข้าไม้แผ่นที่สองว่ายังไงบัดดี้ควีนโอ้โห แล้วมีอาการปิงกันเกิดขึ้นครับให้เดินติดนะครับ หยิบขึ้นมาตรงนี้ครับบัดดี้ควีนครับ จะหยิบไปนั่งข้างหน้ามัตตสะเป็นเฟสที่สองครับ แล้วเครื่องตรงนี้มัน99มันก็จะเสร็จสมควรครับ แต่มันยังไม่เสร็จครับ Mercenary ซึ่งไม่เหลือของอะไรแล้วจะเข้าช่วยนะครับ วาง Mirror Image ไปไล่ให้กับ Explorer กันหน่อยแล้วตีเรียบร้อยครับ และ Magician จะต้องฉีกออกกันมา ออกก่อนมาครับตรงนี้ แล้ว Mercenary นะครับยังจุกกันอยู่ยังตีไม่โดนครับ จะต้องยื้อกันหน่อยครับไม่ยื้อไม่ได้ครับ โอ้กดผิดกดผิดกดผิด ขอโทษขอโทษ แล้วตรงนี้ครับเหมือนจะบันคุยจะพังเลยที่เรียบร้อยแล้ว Explorer จุดขึ้นมาตรงนี้ครับ Magician จะไปที่ประตูเทนพอดเข้าไป อาจจะตียัดไม้หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยครับ ทางด้าน Magician ครับ บินสู่กับคฤหาสน์เป็นคนที่สองครับ โอ้โห ผมไม่เคยเอาลงก็จริงครับแต่ครั้งนี้ผมเอาลงครับเนื่องจากบินเลยจ้า โอ้โหไปดูทางด้าน Magician เอ้ย Mercenary กันหน่อยครับ แล้วประตูที่มัน 50% ครับเผื่อจะเสร็จเลยหรือเปล่าครับ Explorer ครับเลือกที่ไปประตูฝั่งนู้นนะครับ และ91มาตรงนี้ต้องรีบออกไปจะยื้อกันเล็กน้อยครับ ตีกันไปตีกันมาครับตีโดนแล้วออกไปทันทีครับ Explorer ครับเลือกที่มาประตูฝั่งข้างล่างของที่เป็นเชียนตายครับ จะเป็นยังไงนะครับจะออกได้หรือเปล่าครับออกไม่ทันหรือจะออกได้หรือเปล่า แต่เมื่อกี้ผมกดคนทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นแมตช์ที่เสมอเนาะ โป๊ะแต่ อ้าวเราไม่เปิดตรงนี้นะเปิดนานจังเลยอ๋อจบแล้วนะครับผู้ใดจะยอมแพ้ มันก็เลยเปิดอย่างนี้ สำหรับวันนี้อะไรจะเพียงพอดีครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ